แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เล่นด้วยยาก แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้เลยอะแต่ว่า ก็ไม่ได้แพ้นะ ใครเขาแพ้ซิตี้กันนะ เสมอ 1-1 แบบ เยี่ยวจะแตก มีอะไรน่าสนใจในเกมนี้กันบ้างนะครับ ไปลุยกันในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบาย ต่อที่ 2 มอบส่วนลด 15,000 บาท และต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใครเขาแพ้ซิตี้กันถูกไหมเชลซีก็เสมอใช่ไหมล่ะลิเวอร์พูลก็เสมอไงมันจะมีบางทีมอะที่มันไม่เข้าพวกอะ แอบหยอกแอบหยอกแอบหยอก อ่ะก่อนจะไปฟังประเด็นทั้ง 4 ประเด็นกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เพิ่งกลับมาทำคลิปอีกรอบ แน่นอนว่ายอดวิวจะไม่เท่าเมื่อก่อนหรอก ก็หายไปประมาณ 7-8 วันน่ะอยู่ๆก็อัลกอริทึมมันก็ปรับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะพยายามกลับมาอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น แต่ก็ทุกคนก็ดูฮะเสียงขึ้นจมูกมัน 7 วันละก็ไม่หายสักทีเป็นไซนัสอักเสบ เดี๋ยวจะไปหาคุณหมออีกรอบวันนี้นะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่ครับ ไปลุยกันเลยประเด็นแรกครับ เกมแห่งบททดสอบครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปที่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นเกมที่เรียกได้ว่าน่าจะยากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลยุค 2.0 ของคล็อปเลยนะครับ มันเหมือนกับเกมแห่งการทดสอบว่าลิเวอร์พูลของคล็อปชุดนี้เนี่ยพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราบุกไปโดนถล่มยับถึง 4-1 เลย พอเกมเริ่มขึ้นครับแมนซิตี้ก็เล่นตามสไตล์เลยครับ press กดดันเข้าใส่เพื่อเอาบอลมาครองแล้วก็ค่อยๆเซตเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลครับแต่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับก็มีการโต้ตอบกลับอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีจังหวะยิงเน้นๆอะไร มีแต่ลูกโขกของนุนเยสที่โดนเซฟเอาไว้ได้ ในขณะที่แมนซิตี้นั้นก็บีบสูงมากขึ้นจนเราจ่ายบอลพลาดหลายครั้งนะครับในทีที่ 27 ครับลิเวอร์พูลสามารถป้องกันลูกเตะมุมแมนซิตี้ได้ แต่ว่าอาริซอนเนี่ยเปิดบอลโต้กลับเร็ว แต่วันนี้ครับเจ้าตัวออกบอลไม่ดีหลายครั้งหลายครา ครั้งนี้ก็พลาดหนักเลย เพราะเตะไปแล้วเนี่ยบอลมันลอยโด่งในแดนตัวเองนะครับแกล้มด้วยอาเก้เก็บบอลได้ก็เลยลากหลบโซบอสไลแล้วก็เทรนที่ไม่ตัดสินใจทำฟาวล์ก่อนจะจ่ายฮาแลนด์หลุดไปยิงเข้าไป 1-0 จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ พูดถึงจังหวะนี้นิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ คนจ่ายแล้วครับ คือหลักไม่ดีเร่งตัวเองเกินไป เอาจริงๆเนี่ยนะครับก่อนจะเสียประตูเนี่ยผมมองว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนน่ะวันนี้ในครึ่งเวลาแรกอะเร่งตัวเอง แล้วก็ติดโลกคือเหมือนโดน pressing สูงมากๆ แล้วแกะ pressing กันไม่ดีพอแกะ pressing ไม่ดีเนี่ยก็กลายเป็นว่าเล่นเสียกันเองหลายต่อหลายครั้งนะครับก็เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้เราเห็นแผลในเกมนี้ แล้วก็จังหวะที่อาเก้ลากเลี้ยงเนี่ยโซบอสไลกับเทรนต์เนี่ยก็ไม่ตัดสินใจตัดฟาวล์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีมิดฟิลด์ตัวรับที่มีความคิดเห็นเชิงรับมากๆเนี่ยยังไงเขาตัดฟาวล์อยู่แล้วจังหวะเนี้ยเพราะว่าคือทีมมันยังไม่สามารถ set up format เกมรับได้อะคุณต้องซื้อเวลาให้กับเพื่อนๆหน่อยแต่ปรากฏว่าทั้งสองคนปล่อยเขาแหวกไปดื้อๆแบบนั้น ช่องว่างในการยืนแนวรับเนี่ยเมื่อมันยังไม่ถูก set up มันก็เลยมีช่องว่างเยอะครับและการว่างให้กับฮาแลนด์เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่านรกจะมาเยือนแล้วก็มาเยือนจริงๆเราก็เลยโดนขึ้นนำ1-0เป็นความผิดพลาดในการบิวอัพเกมความผิดพลาดในการเข้าปะทะแล้วก็เป็นความผิดพลาดในการประกบตัวนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนรวมความผิดพลาดทั้งหมดเลยล่ะกับการเสียประตู ทีนี้ไปต่อที่ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็พยายามเร่งเกมมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ประตูตีเสมอ ที่สำคัญคือโดนแมนซิตี้ตัดบอลได้ จนเกือบโดนลูกที่ 2 หลายครั้งด้วย ก็เรียกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับออกบอลพลาดในจังหวะที่ได้ลุ้นส่วนซิตี้เองเนี่ยก็พลาดในจังหวะที่โต้กลับหลายครั้งเหมือนกันไม่คมนะครับเกมมันก็เล่นกันไปครับโดกูก็โดดเด่นมากๆนะครับส่วนเกมรับลิเวอร์พูลเองก็ช่วยกันซ้อนหลายต่อหลายครั้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องของการออกบอลยังคงย่ำแย่เหมือนเดิมนะฮะโดยเฉพาะกับอาริซอนที่วันนี้ออกบอลไม่ดีเลยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับสุดท้ายในที่ 80 นะครับแมนซิตี้ได้บุกขึ้นมาก่อนที่ฮาแลนด์จะได้จบนะครับแล้วก็บอลไปติดเซฟอาริซอนลิเวอร์พูลสวนทันทีครับดิอาสพาบอลขึ้นมาก่อนจะจ่ายเข้าไฟซาร่ากักโปก็วิ่งทำทางดึงตัวประกบครับแล้วซาร่าก็จ่ายให้เทรนต์ที่เติมขึ้นมาก่อนจะกดด้วยขวาบอลทะแยงเสียบเสาไกลไปสุดสวยตีเสมอ 1-1 ครับช่วงท้ายแมนซีพยายามเร่งเกมขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่สามารถยิงประตูได้จบเกมเสมอกันไป 1-1 แบบว่าก็ยังดีที่มีแต้มออกมานะครับเป็น feeling แบบเสมอที่เหมือนเราได้ชัยชนะออกมาจากเอติฮัดเลยนะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยถ้าลองเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในสนามเนี้ยเราพัฒนาขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะในแง่ของเกมรับที่ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆต้องชื่นชมเลยครับพูดถึงประเด็นที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับกับการโดนเกม pressing เล่นงานนี่คือประเด็นที่2ครับเอาจริงถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมีแต้มกลับมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าซิตี้เนี่ยดีกว่าในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมการทำเกมรุกแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ซิตี้นั้นดีกว่าเรามากๆในเกมนี้นะครับอีกอย่างที่ชัดเจนเลยคือเราโดนเกม pressing ของแมนซิตี้เล่นงานเข้าเต็มๆครับดาบนั้นคืนสนองคือตั้งแต่เกมเริ่มเนี่ยเป๊ปไม่ได้วางแผนที่มารับในแดนตัวเองนะครับหรือว่าจะ press บริเวณตรงกลางสนามสิ่งที่เป๊ปทำคือการให้แนวรุกบีบ pressing เข้าไปที่แดนที่3ของลิเวอร์พูลแล้วก็ใช้แดนกลางอย่างแบร์นาโดหรือว่าอัลวาเรสเนี่ยปิดช่องทางการจ่ายบอลไหนยังมีโรดี้อีกนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับลำบากมากๆในการขึ้นเกมซิตี้ก็เลยสามารถตัดแดนกลางของเราออกไปจากการขึ้นเกมได้หลายต่อหลายครั้งในขณะที่แดนหลังในระบบ3เซนเตอร์เนี่ยก็ประกบแนวรุกของเราได้อย่างพอดิบพอดีแล้วก็สามารถจัดการลูกกลางอากาศของเราได้ดีด้วยทำให้บอลที่โยนมาจากฟานไดหรือว่าจากแนวหลังเนี่ยมันมีน้อยมากแล้วก็เมื่อโยนไปเนี่ยก็จะถูกเก็บหมดเลยนะครับบวกกับการเข้า pressing ของซิตี้ในบริเวณกลางสนามหรือว่าริมเส้นตอนที่เราพยายามขึ้นเกมเนี่ยคือเขาบีบเข้ามาอย่างน้อย3คนครับแล้วก็เป็นการเข้าถึงตัวที่เร็วมากทำให้หลายครั้งแดนกลางเราก็เสียบอลไปเองจนโดนเกมรุกสวนกลับเร็วเอาจริงๆครับถามว่าเรามีจังหวะ press ได้ไหมก็คือมีครับแต่ว่าวิธีการแก้ของเราเนี่ยจะเป็นการแก้แบบสวิตช์บอลเร็วข้ามฝั่งเพื่อไปหาพื้นที่ว่างมากกว่าคือมากกว่าการที่พยายามที่จะต่อบอลจากทะลุแนวกลางซึ่งพอโลไปโลมาครับมันไม่ได้ทำให้บอลไปข้างหน้าแต่ถ้าคุณจ่ายตัดกลางเลยแบบที่เอเดสันโมราเรสทำหรือแบบที่โรดี้หรือว่าแบร์นาโดพยายามที่จะขยับเขยื้อนตัวเพื่อแกะ pressing อยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าพอ เขาบีบไปปุ๊บแล้วเขาจ่ายเข้ากลางมาได้ไม่มีตัวประกบบอลจะ flow มากเขาจะมีพื้นที่เยอะมากนะครับว่ากันตรงๆนะฮะพูดกันตรงๆแบบตรงไปตรงมานะครับต้องชมเกม pressing ของแมนซิตี้ว่าสุดยอดมากเขาเก่งมากสร้างปัญหาให้เราแบบชัดเจนอย่างอลิซอนในเกมนี้ออกบอลพลาดหลายครั้งแล้วก็เหมือนเสียความมั่นใจไปเลยหลังจากเสียประตูแรกแต่ก็เป็นเพราะเราเองด้วยที่ตัดสินใจที่พยายามเซตบอลต่อไปไม่ว่าจะโดนบีบมากน้อยแค่ไหนก็ตามเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยเราทำได้ดีตรงที่สามารถมีแต้มกลับมาได้ถึงแม้ว่าในรูปเกมอาจจะเป็นรองก็จริงนะครับซึ่งแน่นอนก็ต้องชมชายคนที่ยิงประตูตีเสมออย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ซึ่งเราจะพูดถึงในประเด็นต่อไปแต่ผมมีนิยามสั้นๆตรงนี้นิดหนึ่งครับก็คือประเด็นมันคือว่าซิตี้เนี่ยโดนเราบีบ pressing แต่เราไล่เขาไม่จนแต่เราเนี่ยเวลาเราโดนบีบ pressing เนี่ยเราโดนเขาไล่จนจนมุมนี่คือปัญหาที่ทุกครั้งทุกคราที่ผมเวลาดูแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเล่นมักจะเป็นแบบนี้เสมอตัวผู้เล่นของพวกเขาสามารถแกะ pressing ได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะที่เราเลือกจะทะแยงมุมข้ามไปข้ามมาซะมากกว่าตรงนี้เป็นปัญหาครับถ้าสมมติว่าเจอเกม pressing แบบนี้อีกเนี่ยจะทำอย่างไรแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าใครมา press สูงใส่ลิเวอร์พูลแบบนี้ก็มันจะเคาะผ่านไปได้ถ้าว่ามันเป็นซิตี้ที่ press แดนบน5คนไงมันก็เลยเล่นยากใครเจอซิตี้เล่นแบบนี้ก็เป๋กันทุกคนนะครับไม่เชื่อลองถาม ครับนั่นแหละ อ่ะมาพูดถึงเทรนต์กันดีกว่าครับว่าเทรนต์เนี่ยโดนเผาแต่ว่าก็เอาจะจัดเลยนะครับก่อนเกมวันนี้หลายคนคิดว่าเทรนต์จะโดนโดกูเผาจนเสียศูนย์แน่ๆนะครับในโซเชียลนี่ถือว่าแรงมากนะครับในกรณีนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เจเรมี่โดกูเนี่ยว่ากันตามตรงเนี่ยใครเจอก็เอาลงยากยิ่งเป็นเทรนต์ที่มีปัญหาในการเล่นเกมรับแบบตัวต่อตัวให้เห็นแล้วเนี่ยยิ่งน่าเป็นห่วงว่าจะโดนเล่นงานหนักซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเกมทางฝั่งขวาลิเวอร์พูลก็จะเป็นจุดอ่อนแบบสุดๆเอาจริงๆพอเกมเริ่มก็ต้องยอมรับนะครับว่าโดนเผาแน่นอนนะฮะโดกูเนี่ยเผาเทรนต์หลายครั้งครับซึ่งคล็อปก็รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่ๆแล้วก็เตรียมตัวมาแล้วนั่นคือการใช้นักเตะอีกคนมาคอยซ้อนเทรนต์และทำให้โดกูนั้นถูกลดความอันตรายลงไปบ้างแต่ก็ยังอันตรายอยู่ดีนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเทรนต์ด้วยครับเพราะว่าการเจอกับโดกูชั่วโมงนี้เนี่ยให้ใครมาเอาลงก็เอาลงยากครับแต่ว่าเทรนต์ก็ยังมีบางจังหวะที่สามารถเอาชนะโดกูได้อยู่บ้าง 3-4 ครั้งเลยแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เกมรับของเทรนต์ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะโดนเจาะอยู่ฝั่งเดียวก็ตามครับยกเว้นประตูที่เสียคือลูกนั้นควรจะต้องตัดฟาวล์แต่ไม่ตัดนะครับคือถ้ามาว่ากันส่วนที่เทรนต์ถนัดก็คือการทำเกมรุกและการสร้างสรรค์เกมเนี่ยเขาทำมันได้ดีเสมอนะครับก็อาจจะมีเล่นยากหน่อยเพราะว่านอกจากต้องระแวงโดกูแล้วเนี่ยเวลาที่เทรนต์หุบเข้าไปสร้างสรรค์เกมตรงกลางเนี่ยก็มักจะโดนแบร์นาโดซิลวาตามมาไล่ประกบตลอดแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดครับเทรนต์ก็ยังมีส่วนสำคัญกับประตูตีเสมอที่ทีมได้เพราะว่าทีมได้จังหวะสวนกลับแล้วก็เป็นเทรนต์ที่เติมเข้าไปขอบอลแล้วก็กดลูกนั้นเข้าไปนะครับแตะบอล1ครั้งแล้วกดด้วยขวาบอลพุ่งทะแยงเสียบเสาสวยงามสถิติวันนี้ครับสัมผัสบอล66 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 74% วางบอลยาวเข้าเป้า4จาก8ครั้งแท็กเกิลชนะ10 ครั้งมากที่สุดในทีมนะครับสกัดบอลได้2ครั้งมากที่สุดในทีมเคลียร์บอล2ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้10 ครั้งโอกาสยิง1ครั้งเป็น1ประตูและถึงแม้ว่าเกมรับอาจจะโดนเผาครับแต่ว่าเกมรุกของเขาเนี่ยก็ยังเอาเหมือนเดิมบางทีถ้าเรามีแบ็คขวาดีๆเนี่ยเทรนต์อาจจะถูกดันขึ้นไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ได้ครับเหมือนในทีมชาติอังกฤษเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับถ้าเทรนต์ได้เล่นกลางเต็มตัวอยากเห็นไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ จริงๆยังมีแนวรับอีกหลายคนที่ควรจะได้รับคำชมนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ามีหลายคนที่เล่นได้ดีอาจอย่างยกตัวอย่างนะครับซิมิกัสก็ถือว่าสู้คำวิจารณ์ได้ดีนะครับ ไม่โดนใครเลี้ยงผ่านเลยในเกมที่ผ่านมานะครับ คือต้องบอกว่าสถิติของเจ้าตัวก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสัมผัสบอล 50 ครั้งครับจ่ายบอลสำเร็จ 87% key pass ถึงครั้ง ชนะการดวลภาคพื้นดิน 100%แล้วก็ไม่โดนใครเลี้ยงผ่านเลย คือจะเล่นได้แบบนี้ในทุกๆนัดเนี่ยซิมิกัสก็จะทำให้เราหายห่วงมากขึ้น ส่วนอีกคนนึงครับฟานไดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสถิติเกมนี้เนี่ยจ่ายบอลสำเร็จ 91%โดยกลางอากาศชนะ 1 ครั้ง เคลียร์บอล 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสยิง 1 ครั้ง ก็ถือว่าเป็นลูกพี่ใหญ่ที่กลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในเวลาที่เหมาะที่ควร ส่วนคนที่ผมถือว่าเข้าตาพอสมควรเลยนะครับ ก็คือโจอมาติปนั่นเองจ่ายบอลสำเร็จ 83% โดยกลางอากาศชนะ 100% tackle ชนะ1จาก2ครั้ง เคลียร์บอล 5 ครั้งมากที่สุดในสนาม ก็ถือว่าเกมรับวันนี้เนี่ยแผง back four เล่นได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ กับการที่เอาเกมรุกของแมนซิตี้ที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ได้แบบนี้ก็ต้องให้เครดิตแนวรับกันด้วยนะครับ มีเวลาชมก็ต้องชมเขาบ้างนะ เวลาเขาเล่นดีเนาะอ่ะประเด็นสุดท้ายครับ ทีมนี้กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนไหมไม่รู้ลองมาฟัง หลังจบเกมครับ เราก็ได้ 1 แต้มจากทีมที่ชนะในบ้านติดต่อกัน 23 เกม และเป็นทีมที่เราสามารถพูดอย่างเต็มปากว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ผมหมายถึงแมนซิตี้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเสมอกับทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ได้ ก็ถือเป็นเรื่องดี รูปเกมอาจจะไม่ได้สูสีครับแต่ก็สามารถสร้างความลำบากให้กับซิตี้ได้บ้าง และเมื่อเราเอาไปเปรียบกับปีที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ายุคนี้พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนครับเราอาจจะยังพัฒนาได้ไม่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ดีพอที่จะเอาชนะแมนซิตี้ออกมาได้ แต่ทีมเราชุดนี้เนี่ยก็ยังมีศักยภาพที่ให้รีดเค้นอีกมาก เพราะทีมชุดนี้ถ้าเราว่ากันตรงๆนะครับเพิ่งจะลงเล่นในลีกรวมกันเนี่ยไม่ถึง 20 เกมดีเลย คือการเปลี่ยนแปลงแดนกลางยกชุดแบบนี้มันย่อมส่งผล และปรากฏว่ามันส่งผลในทางที่ดีครับมันมี Impact ด้วย หลังจบเกมครับคาราเกอร์ออกมาบอกว่าเขารอที่จะดูว่าทีมชุดนี้ของคล็อปเนี่ยจะพัฒนาไปได้มากแค่ไหน เพราะรู้สึกว่าทีมชุดนี้มีอนาคตอยู่มากเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราก็อาจจะยังเกาะกลุ่มหัวตารางครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทีมเต็งลุ้นแชมป์เพราะทีมชุดนี้ต้องเจอบททดสอบอีกเยอะนะครับซึ่งตอนนี้บททดสอบนั้นก็เหมือนว่าจะเริ่มขึ้นแล้วครับเพราะหลังจากจบเกมแมนซิตี้ก็มีข่าวร้ายตรงที่ว่าอาการบาดเจ็บของโชต้าและอาริซอนดูไม่ดีเลยครับจากการยืนยันของเจเกนคล็อปก็ต้องรอการสแกนอย่างเดียวครับว่าสุดท้ายแล้วต้องพักกันนานแค่ไหน ในแง่ของผู้เล่น outfield โชต้าครับอาจไม่มีปัญหาอะไรมากนักเพราะว่าเรายังมีดีอาร์ที่เป็นตัวแทนที่มีคุณภาพพอๆกันอยู่ แต่ว่าพอเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบอกว่าน่ากังวลมากเลยเพราะว่าคุณภาพของอาริซอนกับแคลเฮอร์เนี่ยยังแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องมารอลุ้นว่าอาริซอนนั้นจะเจ็บมากแค่ไหน แล้วในช่วงเดือนธันวาคุณเอ้ยปฏิทินเดือนธันวาเนี่ยถ้าคุณเจ็บ 4 สัปดาห์เนี่ยคุณหายไปแบบ 7-8 เกมอะคุณมันก็กระทบอยู่แล้วนะครับ นี่คือบททดสอบแรกที่กำลังมาเยือนครับกับอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวสำคัญ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกนะครับตารางการแข่งขันมันอันตรายมากๆ ก็ได้แต่หวังว่าพ่อหมีจะไม่เจ็บหนักมาก แล้วก็หวังว่าเคลเฮอร์จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้เป็นตัวแทนนะครับเราดูกันครับว่าหลังจากผ่านเดือนธันวาคมไป เราจะอยู่ตรงไหนของตารางคะแนน ถ้าเรายังสามารถเกาะกลุ่มหัวตารางตอนนั้นได้เนี่ยนะครับผมจะเป็นคนยกมือขึ้น ประกาศสารรบทันทีว่า ลุ้นแชมป์เต็มตัว นี่ แต่ว่ารอจบเดือนธันวาก่อนแล้วกันนะครับ เชียร์กันไปยาวๆ รู้สึกไงเกมนี้บ้างครับ ประทับใจฟอร์มการเล่นของนักเตะคนไหน ใครคือ Man of the Match สำหรับคุณ คอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ